สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแสงอรุณ ชาแนลนะคะ วันนี้จะมาลงแนวทางลาวพัฒนางวดวันที่ สิบหก เดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้จะมาลงส่งตัวบนและส่งตัวล่างแยกบนแยกแยกล่างนะคะ งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมา เอาเลขเด่นมาตัด เอาแต้มมาตัดเหลือ อันนี้คือบน ไม่เข้านะ แต่ไปเข้าล่าง เข้าตัวกลับล่างสี่เก้าเนาะ ไม่มาสักตัว อันนี้ล่างนี่ก็ไม่มานะ นี่ก็ไม่มา งวดนี้ไม่มานะ แต่วันนี้มีสูตรใหม่นะ วันนี้เอาสูตรใหม่ แต่งวดนี้เอาสูตรใหม่นะทุกคน เพราะว่า งวดก่อนนะมันไม่เข้าเนาะ บนก็ไม่เข้า ล่างก็ไม่เข้า แต่ไปเข้าบนตัวกลับ ให้ล่างไปเข้าบนตัวกลับ ก็ถือว่าไม่เข้าก็เลยโละไปสูตรนั้น วันนี้สูตรใหม่ วันนี้เอาสูตรใหม่วันนี้ หลังจาก อันนี้ก็จะมียี่สิบห้าหางเหมือนกันนะ อันนี้คือบนทั้งหมด เต็มชุดนี่ก็จะมียี่สิบห้าหาง เอาเลขเด่นมาตัดแล้ว เด่นบนเด่นสิบหน่วยบนมาตัดจะเหลือ ห้าเจ็ดห้าแปด หกเจ็ดหกแปด เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองแปดสอง เจ็ดแปด แปดแปด แปดหนึ่ง สองเจ็ด สองแปด ก็เหลือประมาณนี้ที่ขีดที่ขีดเส้นใต้ไว้นี่คือเอาเลขเด่นมาตัดเนาะ จะเหลือประมาณนี้จากยี่สิบห้าหาง ยี่สิบห้าหางนี้ก็หลังจากนั้นก็จะเอาแต้มมาตัด นี่คือแต้ม แต้มนี่มาได้ทั้งบนทั้งล่าง นี่คือเอาแต้มมาตัด แต้มมาตัด ก็จะเหลือประมาณนี้ อันนี้คือบน บนนี้หลังจากแต้มตัดเหลือบนนะ เหลือเจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง แปดสอง แปดหนึ่ง สองเจ็ด สองแปด เหลือประมาณนี้นะทุกคน ก็จะเหลือ ถ้าไม่กลับก็ อันนี้คือกลับให้แล้วเนาะ เหลือเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดที่ไม่กลับกับแปดหนึ่ง หนึ่งแปด หนึ่งแปดยังไม่กลับ หนึ่งเจ็ดยังไม่กลับ อันนี้มีแต่เจ็ดหนึ่งกับแปดหนึ่ง เจ็ดสอง สองเจ็ด แปดสอง สองแปด นี่คือ คือกลับ คือตรงนะ อันนี้คือตรงนะ อันนี้บนตรงจ้ะ ไม่ต้องกลับ งวดนี้เป็นงวดแรก อันนี้คือสูตรใหม่ แต่ไม่รู้ จะเข้าหรือว่าจะหลุดนะ ลงให้เป็นงวดแรกนะ อันนี้คือสูตรใหม่นะทุกคน อันนี้สูตรใหม่นะคะ ยังไม่ได้เขียนหัวข้อเลยว่าสูตรใหม่ อันนี้สูตรใหม่ รอดูว่าจะเข้าหรือว่าจะหลุด ถ้าเข้าก็ตามต่อ ไม่เข้าก็โละเหมือนกัน เอาสูตรใหม่มาลง อันนี้ อันนี้คือบนไม่ต้องกลับบนตรงตรง บนตรงตรงนะ บนตรงตรงไม่ต้องกลับ อันนี้ไปดูล่าง ล่างก็จะเหลือประมาณนี้ หลังจากเอาเลขเด่นสิบหน่วยล่างมาตัด ก็จะเหลือที่ขีดเส้นใต้นะ คือเลขเด่นตัดนะ จะเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เหลือสิบเก้าหางจากยี่สิบห้าหาง เอาเลขเด่นมาตัด แต่ถ้าเอาหมดนี้มันก็มันก็เยอะเนาะยี่สิบห้าหาง แต่ แต่ในสูตรนะมันตรงนะ มันตรงคือไม่ต้องกลับ ถ้าเราซื้อก็กลับไว้ก็ดีนะ เนาะ กลับไว้ก็ดีเผื่อ เผื่อเลขมัน มาตัวกลับเนาะ แต่นี้มันสูตรมันก็ตรงจริงแหละ แต่เลขมันออกนะเราไม่รู้ มันสามารถออกได้ทุกรูปแบบเนาะ เลขนะ ถ้าเราซื้อก็กลับตัวไว้หน่อยก็ดี หลังจากเอาเลขเด่นมาตัดก็จะเหลือประมาณนี้ เอาเลขเด่นมาตัดเสร็จ ก็เอาแต้มมาตัด เอาแต้มมาตัดก็จะเหลือประมาณนี้ อันนี้คือล่าง สองตัวล่างก็จะเหลือประมาณนี้ บนเหลือหกหางจากยี่สิบห้าหาง เอาแต้มมาตัด ล่างเหลือ สองสี่หกล่างล่างเหลือเจ็ดหาง หลังจากเอาแต้มตัดเหลือเจ็ดหาง ก็จะเหลือหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหกสองหกสามหกสี่ เออสามสี่แปดหนึ่ง แปดหนึ่งนี่บนก็มีนะแปดหนึ่งเนี่ย แปดหนึ่งนี่มีทั้งบนทั้งล่างนะแปดหนึ่งเนี่ย หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหกสองหกสามหกสามสี่ แล้วก็แปดหนึ่งอันนี้คือ สองตัวล่างตรงเนาะสองตัวล่างตรงนะในสูตรนั้นอ่ะมันมันจะเข้าตรงนะทุกคนนะในสูตรนะแต่ไม่รู้ว่าหวยออกมันจะตรงหรือไม่แค่นั้นแหละ สองตัวล่างตรงๆ อันนี้ก็คือ ล่างเป็นล่างบนเป็นบนเนาะ ทีนี้มาดูตัวที่จับให้สี่ตัว สี่ตัวนี้จะเป็นสามสี่สองแปดแปดหนึ่งสองเจ็ด สองแปดสองเจ็ดไม่รู้จะเข้าหรือว่าจะหลุดนะทุกคนให้ดูเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ แสงอรุณนำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางนะสามตัวก็จะเป็นหนึ่งสองเจ็ดสี่สองแปดหกแปดสอง หกเจ็ดสองสี่สองเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง มักชอบก็จัดนะคะทุกคน มักชอบก็จัดนะแต่แสงอรุณชอบ หางนี้ ไอ้สามตัวนี่ชอบหางนี้นะงวดที่ผ่านมานั้นก็ตัวที่ชอบนี่ไม่มานะทุกคน สี่แปดสอง สี่สองเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดเนี่ยเป็นแบบนี้ อันนี้คือตัวที่มักที่ชอบเนาะ ถ้าหามก็จะมาตัวนี้แต่หามนี่ไม่ชอบนะ ชอบตัวนี้มากกว่า อืม แบบนี้ อันนี้สองสี่หกมันก็มีแค่หกหางเนาะมันก็ไม่เยอะนะ ถ้าเล่นหมดนี่มันก็ไม่เยอะหรอกอืม โอเค ตัวละบาทสองบาท ถ้ามัน ถ้ามาก็ดีถ้าไม่มาก็ไม่ได้เสียเยอะ แค่นี้เนาะ อันนี้คือ สามตัวบน สามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างอันนี้จะแยกบนแยกล่างให้เนาะ อันนี้จะแยกบนแยกล่างแล้วนะอันนี้ละ ล่างเป็นล่างบนเป็นบน งวดวันที่สิบหกเดือนสิบสองหกสิบเจ็ด สองทุ่มครึ่งค่อยมาลุ้นกันว่าจะเข้าหรือว่าจะหลุดสูตรนี้งวดนี้งวดที่ผ่านมานั้นหลุด เด่น เด่นแปดกับสอง สองกับแปด สองแปดเจ็ด จะมาหรือว่าจะหลุดงวดนี้ สองแปดเจ็ดนี่บนล่างนะเลขเด่นนี่บนล่างสองแปดเจ็ดเนี่ย อ่ะตามนี้นะคะ มักกะจัดคัดกระพานเด้อค่ะนำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชมขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวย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 จ้าวันนี้รวยรวยทั้งไทยรวยทั้งลาวนะคะสวัสดีค่ะ